งั้นเริ่มแรกเลยก็ต้องหาไฟล์ติดตั้งให้เจอก่อน แหล่งที่น่าเชื่อถือสุดก็คือเพจ Facebook ทางการของ Adverra เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พิมพ์ค้นหา Adverra เลย ต้องสังเกตดีๆนะครับ เพจจริงเนี่ยโลโก้เขาจะหลายๆ สี แล้วก็คนติดตามเยอะหน่อย
อ๋อ ประมาณ สามหมื่น ขึ้นไปหรืออาจจะเยอะกว่านั้นแล้วตอนนี้
ครับผม ตัวเลขอาจเปลี่ยนไป การเข้าเพจทางการนี้สำคัญมาก อย่างที่วิดีโอเขาก็ย้ำมา
ค่ะ เพราะถ้าไปโหลดที่อื่นอาจจะได้ไฟล์เก่าหรือมีปัญหาได้เนอะ
ถูกต้องครับ พอเจอเพจแล้วก็หาโพสต์ที่เขาปักหมุดไว้นะครับ ปกติลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ตรงนั้น
พอเจอลิงก์ในโพสต์ปักหมุดก็คลิกเลยค่ะ มันก็จะพาไปหน้าดาวน์โหลด อาจจะเห็นชื่อไฟล์มีเลขเวอร์ชันต่อท้ายอย่าง เก้าสิบเอ็ดจุดสาม หรืออะไรแบบนี้
ครับ เลขพวกนี้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามอัปเดตไม่ต้องตกใจครับ แต่หลักการเดิม
ทีนี้ก็มองหาปุ่มดาวน์โหลดที่เป็นรูปลูกศรชี้ลง คลิกไปเลย ถ้ามีหน้าต่างเตือนอะไรเด้งขึ้นมาก็กดดาวน์โหลด anyway หรือดาวน์โหลดต่อไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กดไปเลย แล้วก็เอ่อจำด้วยว่าเซฟไฟล์ไว้ตรงไหนนะครับ ชื่อไฟล์มักจะมีคำว่า Adverra tool last อยู่ด้วย สังเกตง่าย
ค่ะ ได้ไฟล์มาแล้ว ต่อไปก็คือ แตกไฟล์หรือ unzip ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ เห็นในวิดีโอย้ำอยู่
ๆ ครับผม ไปที่ไฟล์ที่โหลดมา ไอคอนหน้าตาอาจจะต่างกันนิดหน่อย แล้วแต่เครื่อง
อาจจะเป็นรูปหนังสือซ้อนๆกัน หรือรูปซิป
ครับ ถ้าเป็น Windows ก็คลิกขวาเลือก extract all หรือแยกไฟล์ประมาณนั้น
ถ้าเป็น Mac ก็ดับเบิลคลิกเลย ง่ายหน่อย
ใช่ครับ แต่จุดสำคัญที่ต้องระวังมาก ๆ เลยคือ มันต้องแตกไฟล์ สอง รอบนะครับ
อ๋อสองรอบเหรอคะ
ครับ รอบแรกคือแตกไฟล์ละสิกที่เราโหลดมา พอแตกแล้วจะได้โฟลเดอร์มาอันหนึ่ง ในนั้นน่ะจะมีไฟล์ .zip อีกอันอยู่ข้างใน ซึ่งมักจะเป็นชื่อเลขเวอร์ชัน
อือหือ แล้วเราก็ต้องเข้าไปแตกไฟล์ .zip อันที่ สอง นี้อีกที
ถูกต้องครับ ถึงจะได้โฟลเดอร์ที่พร้อมใช้งานจริง ๆ ครับ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วแตกไฟล์ สอง ชั้นเรียบร้อย ทีนี้ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมา
ครับผม มองหามุมบนขวาจะมีเมนูจุด สาม จุดคลิกตรงนั้น
ค่ะ แล้วก็ไปที่ส่วนขยายหรือ extensions ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์แล้วก็เลือกจัดการส่วนขยายหรือ manage extensions
พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยเอ่อสิ่งแรกเลยคือต้องเปิดสวิตช์โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือ developer mode ก่อน
อ๋อ ต้องเปิดก่อนนะคะ ถ้าปิดอยู่ปุ่มมันจะไม่ขึ้น
ใช่ครับ ปุ่มที่เราต้องใช้ต่อจากเนี้ยมันจะยังไม่โผล่มา ต้องเปิดโหมดนี้ก่อนเพราะเราจะโหลดส่วนขยายจากไฟล์เราเอง ไม่ได้ผ่าน Store
ค่ะ เปิด Developer Mode แล้วจะเห็นปุ่มใหม่ขึ้นมา ชื่อโหลดส่วนขยายที่แตกไฟล์แล้ว หรือ Load Unpacked อันนี้ใช่ไหมคะ
อันนั้นแหละครับ คลิกเลย แล้วมันจะให้เราเลือกโฟลเดอร์
ให้เลือกโฟลเดอร์ไหนนะคะ ย้ำอีกที
เลือกโฟลเดอร์อันไหนสุดครับ ที่เราแตกไฟล์ครั้งที่ สอง ไว้ โฟลเดอร์ที่เป็นชื่อเลขเวอร์ชันนั่นแหละครับ
อ๋อ เลือกแค่ตัวโฟลเดอร์ไม่ต้องดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะคะ
ถูกต้องครับ เลือกแค่ตัวโฟลเดอร์ แล้วกด select folder ไปเลย
ตรงนี้ถ้าเลือกผิดหรือลืมแตกไฟล์รอบ สอง ก็จะลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นจุดที่ผิดกันบ่อย ถ้าทำถูกจะเห็นการ์ด Adverra Tools โผล่ขึ้นมาในหน้าจัดการส่วนขยายเลย แต่ถ้าเกิดเอ่อบางทีอาจจะเห็นมีหลายอันซ้อนๆกัน
เอ้าแล้วทำไงคะ
ก็กดนำออกหรือ remove อันเก่าๆ ออกให้หมดครับ ให้เหลือแค่อันล่าสุดที่เราเพิ่งลงอันเดียวพอ ป้องกันมันทำงานตีกัน
โอเคค่ะ เกือบเสร็จแล้ว ทีนี้กลับไปที่หน้าต่างโครมปกติ มองหาไอคอนรูปจิ๊กซอว์บนแถบเครื่องมือ
ครับ คลิกตรงนั้นจะเห็นรายชื่อส่วนขยายทั้งหมด
หา Adverra Tool แล้วก็กดรูปหมุดปักข้าง
ใช่ครับ พอปักหมุดแล้วไอคอน Adverra มันก็จะมาโผล่บนแถบเครื่องมือให้เราเห็นเลย
ๆ กดใช้งานได้เลย
ยังครับ ขั้นตอนสุดท้ายสำคัญมาก ตามวิดีโอเลยคือ คลิกที่ไอคอน Adverra ที่เราเพิ่งปักหมุดไป
ค่ะ
พอ Tool มันเปิดขึ้นมา
ครับ
หาปุ่มปลดล็อกระบบ หรืออะไรทำนองนี้ แล้วก็กรอกอีเมลกับรหัสผ่านที่เราได้ตอนซื้อโปรแกรมเข้าไป
อ๋อ ต้องเอาข้อมูลตอนซื้อมาใส่ด้วย
ใช่ครับ ถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้ Tool ก็จะยังใช้ฟีเจอร์หลักๆ ไม่ได้นะครับ เหมือนยังล็อกอยู่
<laughs> แล้วถ้าอยากรู้ว่ามีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาหรือยังทำยังไงคะ
ก็กลับไปเช็คที่เพจ Facebook ทางการของ Adverra ที่เดิมเลยครับ ดูโพสต์ปักหมุด เขาจะบอกเลขเวอร์ชันล่าสุดไว้
เอามาเทียบกับเลขรุ่นที่แสดงในการ์ด Adverra ในหน้าจัดการส่วนขยายของเรา
ถูกต้องครับ ถ้าในเพจเลขมันใหม่กว่าที่เรามี ก็คือต้องอัปเดต
อัปเดตยังไงคะ ต้องลบของเก่าก่อน
ใช่ครับ กลับไปหน้าจัดการส่วนขยาย กดนำออก ลบของเก่าทิ้งไปก่อน แล้วก็ทำตามขั้นตอนดาวน์โหลด แตกไฟล์สองครั้ง แล้วก็ load unpack ใหม่อีกรอบด้วยไฟล์ล่าสุด
ก็คือทำเหมือนเดิมตั้งแต่โหลดไฟล์เลย
ใช่ครับ สรุปสั้นๆก็คือ หาเพจ โหลด แตกไฟล์ สอง ครั้ง เปิด Developer Mode Load Unpack เลือกโฟลเดอร์ในสุด ปักหมุด แล้วก็ปลดล็อกระบบ แค่นี้เลยครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้ง Adverra tool แบบ Manual นะคะ ดูเหมือนจะตรงไปตรงมา ถ้าทำตามนี้ทีละขั้นก็น่าจะเรียบร้อยดี